เฟิร์น กัญญารัตน์ นักร้องสายเท่ที่ไม่เพียงแต่ยิงโน้ตเพลงจนทะลุล้านวิวแต่ยังยิงประตูฟุตบอลให้ทีมได้อีก นี่คือเรื่องราวของสาวน้อยใจจริงที่พิสูจน์แล้วว่าอนาคตในวงการบันเทิงอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไมค์หรือเวทีแต่ยังรวมถึงสนามหญ้าที่เขียวขจีด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่หมด และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้าม ชีวิตนอกดนตรีที่เธอเลือกที่จะแต่จริงจังแบบไม่มีเบรกเลยทีเดียว ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาบทความนี้พาคุณไปสำรวจโลกของเฟิร์น กัญญารัตน์ นักร้องนักดนตรีสุดเลิฟที่เพิ่งส่งเพลง ถ้าสวรรค์บ่ตื่นสาย เพลงที่สองจากอัลบั้มแรกของเธอ ให้ทะลุบันทึก หนึ่งล้านวิวแบบสบายๆ เพลงนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาอบอุ่น และแรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้ฟังอยากส่งต่อให้คนข้างกายแม้ในวันที่ชีวิตดูยากลำบากราวกับเกมที่เล่นไม่ไหว แต่เฟิร์นไม่ได้หยุดแค่ที่นี่เธอยังมีอีกหนึ่งความหลงใหลที่เธอทุ่มเทอย่างสุดจริงจังเมื่อได้เวลาว่างจากงานดนตรีนั่นคือ ฟุตบอล ไม่ใช่แค่เกมเอ ล่นสนุกสนุกในปาร์ตี้แต่คือการลงสนามแข่งขันจริงๆบนพื้นหญ้ารวมกับเพื่อนศิลปินครูเพลงและทีมขาประจำที่เธอเรียกตัวมาเมื่อมีโอกาสว่างๆ เฟิร์นชอบยืนตำแหน่งกองหน้าเพราะเธอรักความตื่นเต้นตอนพาบอลทะลุแนวรับคู่ต่อสู้ก่อนซัดเข้าไปในกรอบประตูสุดแรงสำหรับผู้ที่ยังใหม่กับฟุตบอลกองหน้านั้นคือตำแหน่งหน้าสุดของทีมที่รับหน้าที่ยิงประตูเป็นหลักเปรียบเสมือนหัวใจของการบุกโจมตี ในสนามเธอคือสายบุกตัวยงที่พร้อมยิงประตูให้ทีมทุกแมตช์สมกับพลังและความหลงใหลที่เธอใส่เข้าไปในทุกบทเพลงฟุตบอลมันเหมือนดนตรีค่ะเฟิร์นกล่าวอย่างเท่ๆด้วยรอยยิ้มกว้าง เราได้ปล่อยตัวเองได้ทำงานเป็นทีมได้เจอรอยยิ้มจากเพื่อนร่วมทีมและได้ออกแรงสุดตัวจนเหนื่อย ยะเต็มเปียเธอสรุปแบบนี้พร้อมเสียงหัวเราะดังลั่นเรียกได้ว่าไม่ว่าจับไมค์หรือจับบอลเฟิร์นกัญญารัตน์ ก็เล่นได้ทุกจังหวะแบบไม่มีออฟไซด์ในเรื่องของความหลงใหลแน่นอน ออฟไซด์ในฟุตบอลคือกฎที่ห้ามผู้เล่นยืนอยู่หน้าบอลมากเกินไปก่อนที่เพื่อนส่งบอลแต่ที่นี่หมายถึงไม่มีข้อจำกัดใดๆใน passion ของเธอ และนี่แหละคือที่ที่เรื่องอาจเริ่มน่าสนใจและสร้างความเห็นต่าง ในสังคมไทยที่มักมองว่าศิลปินหญิงควรเน้นความนุ่มนวลหรือการแสดงออกทางศิลปะแบบอ่อนโยนเฟิร์นกลับเลือกที่จะลงสนามฟุตบอลแข่งขันจริงจังบางคนอาจเห็นว่าเป็นการแสดงพลังและความอิสระแต่คนอื่นอาจคิดว่ามันขัดกับภาพลักษณ์สาวเท่เสียงจริงใจที่หลายคนชื่นชอบคุณคิดเช่นไร นี่เป็นการเปิดโอกาสใหม่ ให้ศิลปินหญิงหรืออาจเป็นความเสี่ยงที่อาจกระทบต่ออาชีพบางทีเธอกำลังพิสูจน์ว่าความหลงใหลในดนตรีและกีฬาไม่ได้ขัดแย้งกันแต่เสริมกันเองและนี่อาจเป็นจุด เปลี่ยนในวงการบันเทิงไทยเลยก็ได้คุณเห็นด้วยหรือไม่มีตัวอย่างศิลปินหญิงคนไหนอีกที่กล้าทำแบบนี้บ้างแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราอยากฟังทุกมุมมอง ข่าวที่เกี่ยวข้อง